นานเพราะว่าภารกิจเยอะมากช่วงนี้นะเรื่องของโควิดที่กลับมาระบาดหนักหน่วงมากตอนนี้ล็อกดาวน์ประเทศไปแล้วนะ ก็มีของเข้ามาเมื่อวานนะครับก็ขอมาเปิดหน่อยนะครับ เพื่อความชื่นใจ <laughs> เพื่อเป็นกำลังใจ นะฮะ ก็ Mattel GVL 7599 Mattel เป็นของ Mattel นะครับ Mattel Toy นะครับอันนี้สั่งมาจากวังเด็กทอยแลนด์นะฮะชื่อ ผู้รับเอาให้ชื่อฉันเต็มๆเลย <laughs> นะครับ ผู้ส่งนะครับร้านวังเด็ก วังเด็กกอเรีย วันเด็กกอเรียเหรอ ทำไมวังเด็กกอเรียวะไม่รู้เหมือนกัน นะครับแต่ว่าเดอะต้นนะขอบคุณเดอะต้นนะครับที่เขา ไม่ใช่เขาหรอกเขา ประชาสัมพันธ์ให้ใน Facebook พี่ก็เลยตามลิงก์ไป นะครับก็ไป add ไลน์แล้วก็สั่งมานะครับใช้เวลาเป็นเดือนโอ้โห แต่ไปดูแล้วที่ไหนไหนก็ไม่มีขายนั่นนี่ราคาดีมากนะฮะราคาก็ ราคาถูกจริงๆพี่โคตร fail เลยเขาบอกว่า ไม่มีของแล้วค่ะทั้งที่พี่ตามอยู่ตั้งหลายวัน เขาตอบมาว่าไม่มีของ นะครับ แล้วก็พี่ก็โอเคไม่เป็นไร แล้วจนกระทั่งวันหนึ่งเขาก็ทักมาอีกว่ามีเจ้าหนึ่งเขา มีเจ้าหนึ่งนะคะยกเลิกขอยกเลิกคุณจะรับไหมบอกรับสิครับ <laughs> พี่ก็เลยรับนะฮะโอ้นี้ แล้วพี่นึกว่าจะใส่มาเฉยๆนะครับก็มีการหุ้มห่อมาด้วย นะการหุ้มห่อมาด้วยถือว่าเจ๋งอยู่ห่อถุงพลาสติก นะครับ โอเคนะ โอ้ยห่อแยกชิ้นให้ด้วยนะก็ ขอโชว์ทั้งใน อ๋อ อย่างนี้เลยไหมไม่ได้ต้องแกะ นะครับเจ้าตัวนี้เป็นอะไรไปไม่ได้ก็คือ Skeletor นะฮะ Skeletor เป็นแพ็คพิเศษเรียกแพ็ค deluxe หรือเปล่า นะครับโดยเฉพาะหัวเนี่ยพี่ชอบ หัวเหมือนคลาสสิกนะครับแต่ว่ามันก็มีแพ็คที่ออกมากับหัวนี้พี่คงเก็บอีกแหละ แต่ตัวนี้พี่ก็อยากได้นะเป็นตัวที่หมุนตรงหน้าอกได้เป็น Battle Damage นะฮะเป็น Battle Armor Skeletor นะครับเฮ้ยพี่ชอบพุ่มแบบนี้มันคืออะไร แต่ตัวนี้เขาพุ่มมาสองอันด้วยกันนะคงต้องแกะมาดู เหนียวเขาเรียกอะไรนะเขาเรียก wax seal ไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรวะ คล้ายๆกับ wrap ที่ wrap ห่ออาหารในแบบนั้นนะครับ ก็ดีนะตอนแรกพี่นึกว่าเขาจะแบบ เอาใส่มาเลยเหมือนของฝรั่งที่เขาส่งของเขาจะไม่ห่อไม่หุ้ม ใดๆทั้งสิ้นนะฮะอันนี้ก็โอเคนะมีการห่อมีหุ้ม นะครับ ก็เป็นไอเดียให้พี่นะเนี่ย นะครับเป็นไอเดียนะพี่ว่าพี่จะทำแบบนี้ดีไหม นะครับอันนี้คือฮอแดก นะครับเป็นฮอแดกแล้วก็สภาพที่ตรงนั้นยังไม่หลุดเราไม่ได้ผ่านการแขวนหนึ่งคนสวัสดีครับ Battle อันนี้ใช้คำว่า buzzsaw ฮอแดกคือยิงแบบคล้ายๆกับ เลื่อยฟันเลื่อยออกมาจากหน้าอกได้นะฮะ ดูสีดูสันก็โอเคสวยอยู่ นะครับสองตัวนะเป็นฮอแดก แต่ฮอแดกแพ็คแพ็คเท่ากัน นะครับคือแพ็คมันเรียกว่าแพ็ค deluxe จะมีหัวพิเศษมาให้ นะครับ วางไงวางไง <laughs> โอเคฮอแดกนะครับแล้วก็แน่นอนตัวนี้คือ Skeletor Skeletor อะไร นะฮะเป็น He-Man นะฮะก็ตรงนี้ก็มีแบบ นะแต่น่าจะเป็นมาจากโรงงานแล้วแหละ นะครับแล้วก็ He-Man หน้าเวอร์ <laughs> พี่ดูรีวิว นะแต่พี่แสดงพี่ว่ามันเป็น He-Man หน้าเหวอมากเลยอ้าปากนะฮะ ก็ไปเปลี่ยนกับ He-Man ตัวอื่นได้นะแต่หัวแน่นอนที่พี่อยากได้คือหัวนี้ นะครับเป็นหัวคลาสสิกนะฮะ นะครับเพื่อไปเปลี่ยนกับตัวอื่นที่พี่มี He-Man นะหรือว่าเปลี่ยนกับตัวนี้แล้วก็หน้าอกเป็น Battle Damage นะครับซึ่งสามารถหมุนหมุนหมุนเปลี่ยนได้ นะครับแล้วมีขวานมีอะไรนะครับมือ ถืออาวุธมือซ้ายนะครับแต่ effect part ด้วยนะครับ แต่จุดประสงค์อยากได้คือหัวตัวนี้นะ แต่ก็โอเคอ่ะก็ดูรีวิวดูอะไรก็เริ่มชอบมันละสำหรับ Battle Armor ไม่ใช่ Battle ใช่ Battle Armor He-Man ก็มีตัวใหม่ที่ออกมากับ Battle Cat นะครับแต่ว่าเป็นเกาะที่เงาวิ่งวิ่งนะพี่ก็เฉยๆนะครับสวัสดีครับใครมาครับจีดาพามาแต่เช้ามืดเลย โอ้ยไม่สายแล้วสินะ โอเค นะครับนี่ลักษณะของเขาคือเอานิ้วเขี่ยมันก็จะเปลี่ยนหน้าอกได้นะครับซึ่ง ในเว็บนี้พี่ยังไม่ได้ชีล่ากับ โซแดกนะฮะแต่อยากได้ชีล่ามากกว่า นะในเว็บนี้นอกนั้นเนี่ยซื้อหมดละครบหมดละ นะครับประมาณนี้ นะครับวันนี้ก็ขอสั้นๆแค่นี้นะที่ เปิดพัสดุจากวังเด็ก <coughs> วังเด็กทอยแลนด์นะครับ3กล่องในราคา 2,000 กว่าบาทก็ประมาณตกแพ็คละ700ประมาณ700นะฮะถูกแพงกว่านั้นนิดเล็กน้อยๆนะครับถือว่าเป็นราคาที่ดีมาก นะครับแต่ว่าก็ คนสั่งเยอะนะครับก็ขอบคุณนะที่ยัง <laughs> ทางวังเด็กนะครับที่จัดสรรมาให้นะฮะ ก็เท่านี้นะครับขอบคุณเดือดต้นด้วยนะครับที่ส่งข่าวสาร นะครับ See you again next time my friend. Thank you for watching. Bye bye.